เส้นทางนะครับวันนี้ก็ มีทั้งน้ำหินโคลนทรายครบรถนะครับมีป่าอ้อยป่ามันนะฮะ ทุกครบทุกทุกทุกรสชาตินะครับน้ำเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับ ครับ อ้าวลูกเพ่ <laughs> นักดนตรีครับ ผมขอสิบนาทีหน่อยพี่ นี่งานวัดของจริงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้สมาธิทางผมแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมรวบรัดเลยแล้วกันครับ ครับ เอ่อใน เดี๋ยวเราฟรีรันออกไปปล่อยตัวกันนะครับสามกิโลนะครับ อ่าระยะทางครับออกจากเอสโชนะครับมันจะเป็นทางตรงหนึ่งกิโลนะฮะ ถ้าใครเห็น arrow รูปกากบาท จากจาก ครับ arrow อย่างนี้นะครับ ตกใจกับหัวกะโหลกนะครับ ไอ้ที่รูปหัวกะโหลกเนี่ยคือตกใจมากต้องยกคันเร่งนะครับเพราะมันเป็นทางโค้งหักศอกแล้วเป็นหินกวาดนะครับในเส้นทางที่มีรูปหัวกะโหลกทั้งตลอดเส้นทางนะครับที่มีหัวกะโหลกให้ยกคันเร่งนะครับแต่ arrow ที่ตกใจนะครับตัวเนี้ย ตีซ้อนกันสามตัวนะครับแต่หัวกะโหลกอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นหลุมที่ที่ที่หน้าตั้งนะครับมันอันตรายนะครับงั้นผมจะตี arrow ซ้อนแล้วก็จะมี arrow ตกใจที่วางอยู่ที่พื้นอีกหนึ่งตัวตีตอกใส่หลักไว้นะครับ หลังเอ่อมันอยู่ในเส้นทาง พี ซี สอง นะครับออกจาก พี ซี สอง ไปเอ่อออกจากป่าอ้อยไประวังหน่อยครับส่วน พี ซี หนึ่ง เส้นทางหินน้ำทรายก็ระวังแค่จุดที่ปล่อยตัวออกไปนะครับนอกนั้นก็เราจะมีทีมงานครับ เจ้าหน้าที่อปพลโบกรถที่สวนทางให้ครับงั้นเส้นทางของเรา safety ตลอดเส้นทางครับ นักแข่งไม่ต้องกลัวหลงครับส่วนป้าย ครับ ทุกแยกครับ ใช้แค่หางตามองครับกากบาทครับมีทุกแยกนะครับส่วน arrow ป้ายเลี้ยวครับ ครับซ้ายขวาไม่มีกำกับแต่บางตัวนะครับทุกท่านอาจจะงงผมตีสังเกตดูว่าผมตีลูกตะปูสองตัวอยู่ด้านบนบางตัวจะใส่ arrow ทางตรงเป็นแบบนี้ครับทางเฉียงจะเป็นอย่างนี้ทางดิ่งจะลงอย่างนี้ถ้าเป็น arrow ตัวไหนที่ซ้อนกันสองตัวจะเป็นหักศอกทั้งหมด นะครับจะเป็นหักศอกทั้งหมดครับ arrow เลี้ยวซ้อนกันสองตัวนะครับเป็น arrow ที่เลี้ยวหักศอกทั้งหมดนะครับ ทางที่ ควรระวังนะครับส่วนนี้ทางตรงครับรู้รู้กันอยู่นะครับ ทางตรงครับไม่มีอะไร ส่วนเส้นทางนะครับ ตลอดเส้นทางมีริบบิ้นทั้งหมดครับในลายหิน อาจจะงงหน่อยคิดว่างานกระสือ ริบบิ้นนะครับจะอยู่ทุกทุกซอกของต้นไม้คือคือคือจะไม่ให้นักแข่งติดในลายแข่ง นึกออกไหมครับสมมติว่าถ้ามีคนหนึ่งที่ติดในลายแข่งคุณสามารถมองริบบิ้นอีกตัวหนึ่งที่จะเปิดลายใหม่ไปได้เลยครับงั้นเราจะไม่ให้นักแข่งติดในลายแข่งครับงั้นจะไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกัน นะฮะ ส่วนหลังจาก พี ซี สอง จะเข้าป่าอ้อยแล้วก็จะเป็นคลองน้ำนะครับให้ขี่ในในคลองน้ำให้ระวังหน่อยครับเพราะว่าถ้าเปิดไปโอโอกาสที่พลาดตกคลองน้ำครับสูงครับเพราะมันเป็นทางที่ลื่นๆหน่อยครับส่วนน้ำสามารถ ในน้ำลงลงลุยได้ อ่าแล้วก็โทษนะครับประมาณนี้ครับแต่ลุยได้ครับข้างล่างแข็งแข็งครับแข็งเทสแล้วอ่า แข็งแข็งห้าคันแรกครับนอกนั้นอาจจะ แต่ก็ให้นักแข่งครับ งานนี้ staff ไม่มีนะครับบอกก่อนครับไม่มี staff งั้น การที่จะทำให้รถติดนะครับ แล้วแต่นักแข่งจะเอาตัวรอดกันยังไงนะครับอตอนทางทางที่ข้ามนานะครับตรงนั้นน่ะทรายทรายมันจะดูดหน่อยตรง พี ซี หนึ่งนะครับทรายจะดูดหน่อยต้องระวังกันหน่อยนะครับแล้วก็ ทางครับ ทางแยกทางร่วม ในป่าอ้อยจะมีริบบิ้นขึงดังนั้นทุกท่านไม่ต้องกลัวหลงครับแต่ทางที่เป็นกากบาทหัวกะโหลกให้ยกคันเร่งหน่อยนะครับเพราะว่าพวกหินฝังที่มันฝังอยู่ในหญ้าครับหญ้าเพชรหญ้าพวกนี้ครับคือคือมันจะเยอะหน่อยแต่ว่าในหินผมจะพ่นสีแดง ที่ที่มันจุดอันตรายที่เสี่ยงกับอันตรายที่เราเลี้ยวไปแล้วมันไปกระแทกอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ผมผมจะ safe นักแข่งมากกว่าครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ นักแข่งครับที่ช้า เพื่อนที่ขอให้เปิดทางครับ ให้ชะลอรถให้เพื่อนเปิดทางให้หน่อยนะครับเพราะว่าทางเนี่ยมันจะอันตรายอย่างนั้นมันจะเบียดกันถ้าเกิดเบียดกันนะล้มมาเจ็บครับ นักแข่งสำหรับมือใหม่นะครับมือใหม่ อ่ะงั้นพวกมือตึงๆไม่ต้องห่วงครับก็ ไม่มีอะไรครับเส้นทางครับง่ายๆครับแอโร่ชัดเจนถ้าใครหลงถ้าใครหลงจากแจ็คแจกหนึ่งพันครับ นะ <laughs> พูดเล่นนะครับ ระยะทางครับประมาณสามสิบบวกครับแต่ที่จริงอ่ะพวกผมทำทางยาวกว่านี้ครับด้วยด้วยด้วยฝนตกครับฝนตกอยากให้ทุกท่านเล่นเล่นในเส้นทางที่พวกผมทำมากกว่านี้ครับแต่ตอนนี้คือฝนมันตกพวกผมก็เลยเปลี่ยนเส้นทางให้มันสั้นลงครับ ครับ โอเคครับงั้นก็ขอให้นักแข่ง ขี่รถด้วยความปลอดภัยทุกท่านนะครับครับ
แล้วตอนออกไปจุดปล่อยตัวไปยังไงครับ
โอเคครับ ครับ กติกานะครับวันนี้นะครับ ใครที่ไม่นำรถเข้า parc fermé ครับ บวกสิบวิ เอ้ยสิบนาทีนะครับบวกสิบนาทีนะครับใครที่ไม่นำรถเข้า parc fermé เพราะว่าเรามีที่ตรวจสภาพรถครับเพราะว่าป้องกัน Super Cup อย่างเงี้ยครับ รถไปแบกกันอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราต้องตรวจรถนะฮะแล้วก็ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้ พี ซี นะครับไม่มีบวกเวลานะครับ ดี เอ็น เอฟ ทั้งหมดครับ คุณขี่จบก็คือ ดี เอ็น เอฟ ครับครับ อ่ามีสอง พี ซี ครับผมมีสอง พี ซี ครับแล้วก็เข้า finish ครับ ส่วน finish จะจบที่หลังโรงเรียนนะครับ คนละที่กันครับ เดี๋ยวก็ free run จากจุดนี้ครับออกประตูนี้เลยนะครับออกประตูนี้ free run ออก ขวามือเดี๋ยวจะมีรถนำครับครับ
ให้นักแข่ง ไปด้วยความระเบียบเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีรถชาวบ้านนะครับที่วิ่งสวนทางนะครับ
โอเคครับ
เพื่อความปลอดภัยของพวกเราเองแล้วก็ชาวบ้านที่วิ่งสวนนะครับ อ๋อออกไปตั้งขบวนหน้าวัดนะครับ จะมียุวชนไม่เกินสิบสองปีขี่นำนะครับ ยุวชนไม่เกินสิบสองปีขี่นำแล้วก็พวกเราก็ตั้งขบวนตามนะครับตามไปยังจุดปล่อยตัว
เอ่อเด็กๆขี่ด้านหน้านะครับ นักนักนักแข่งทุกท่านไม่ต้องแซงเด็กๆนะครับ คือยังไงก็ได้ปล่อยตัวแน่นอนครับ มันเป็นปล่อยตัวจับเวลานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไปก่อนก็ไม่ได้ออกก่อนนะครับ ยังไงก็ปล่อยตามเวลาอยู่แล้ว ก็ขอขอบคุณไปยังคณะกรรมการวัดนะครับ วัดสระแก้วนะครับ แล้วก็ผู้นำหมู่บ้านนะครับ ที่อนุเคราะห์สถานที่นะครับ แล้วก็ให้นักแข่งทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากครับ อะไรนะ ใครมีข้อสงสัยสักถามอะไรไหมครับ ครับถ้าไม่มีก็ ประจำที่รถเลยนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปนะครับ เดี๋ยวรอรอรถนำก่อน รอให้เด็กๆอยู่ข้างหน้าครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ